เอาละครับผมก็กลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะครับ วันนี้เรากลับอยู่ใน Minecraft อีกแล้วนะครับผม Minecraft Survival 2025 ซีซั่นที่ 7 part ที่ 10 นะครับผมพูดเมาแล้วพอ
มีโอกาสเดี๋ยวถึงได้ว่า
เมาเกิน
คือเขาตัวเขาก็ติดแล้วแหละเขาก็บอก แล้วคุณแม่เขาก็ต้องมีผ่อนล่าช้าพวกนี้
โอเค
ลูกค้าโซนไหนรู้ไหม
กล้องสั่นเหมือนเดิมนะครับ
โคกเมา เขาบอกว่าเขาเคยไปซื้อที่พ่อเขาวันก่อนอยู่คันหนึ่งซื้อที่โคกเมา
อ่ะมา EP นี้เดี๋ยวเราจะไปเดินสำรวจกันนะครับ ตามสัญญาที่เคยพูดไว้เนาะ
ผ่อนกับเมืองไทย ตอนนั้นไปจองแล้วก็รอรถ1 เดือน
อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ครับสแลบแป๊บหนึ่งนะ
นี่ฟิกไม่อยู่ทางฝั่งเรา
ไปกินยังตา ผมก็ใจ
เกมไม่หนูฟ้านก็รอโม่ไม่เกม
ผมเอามาไว้ใกล้ๆหน่อยนะ เสียงอาจจะไม่ถึงก็ได้ จึ๊บ โอเค
ขนาดว่า
โอ้ย กล้องมันสั่นนะ
ถ้าพูดถึงแอร์ขนาดว่าแอร์นั้น โอเคแล้วนะ
FPS อยู่ขวามือนะครับ เนี่ยมันก็ดูลื่นๆนะ แล้วก็เวลาอยู่ขวาล่างนะครับ อาจจะมองไม่เห็นกันชัดเจนมากหรอกขวาล่างอะ โอเค เปิดเสียงเกมก่อนนะครับ ไม่มีเสียงเกมมีแต่เสียงพูดผีปีศาจ โอ้ย ไม่ใช่
ที่ถ้านับจริงๆพูดถึงฟิกนี่เสียงาน
โอเค ตอนนี้ของน่าจะ
บ่อยเหมือนกันนะปีนี้เสียงานทุกที่
เออพี่มันอยู่ในปีเนาะ
เอาไฟไปสักนิดดีกว่านะครับ ของน่าจะเอาไฟไปสักนิดเนาะ
เขียนกี่เดือนแล้วนะ3 เดือน4 เดือน
นี่ใครทุบรถหรือ
โอเค
อันนี้น้องทุกคนได้ เจ้าหน้าดาปีเราไว้อายเลย
โอเค
เอาเขาก็ต้องพานเบอร์
ไป เดี๋ยวเราจะไปเดินสำรวจกันเลยแล้วกันนะครับ ส่วนมุมมองเนี่ย มุมมองบุคคลผมยังไม่ได้ตั้งค่านะ เพราะว่ามันมีปัญหาอยู่นะครับ
รู้จักบ้าง ไม่รู้จักนี่
ปัญหาเรื่องค้างนี่แหละมันอยากต่อยกับผมหรือเปล่าไม่รู้
เชยมาก
<laughs> แล้วก็วันนี้นะครับ Minecraft ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือ 1.21.90 แล้วเนาะ
เหมือนเราดูร้านอื่นนั่นแหละ
เวอร์ชันเต็มนะครับ ไม่ใช่เวอร์ชัน beta นะ
ตรงนั้นจะมีเป็นเล่ม
เวอร์ชันนี้น่าจะเป็นการปรับแก้แสงเงานะครับ แล้วก็การเพิ่มเชือก การลากแก๊สอะ Happy Ghast นะครับ พูดผิด แก๊สปกติมันก็จะฆ่าเรานะครับผม Happy Ghast มันไม่ไง
คุณ35130
โอ้ย
35130บวก120
โอ้ย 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 โอ้ย
3530435ใช่ไหม
อาจจะไม่มีก็ได้ ใครจะไปรู้
กำไร7,250ก็ภาษีพรบไม่ผ่านใช่ไหม
อันนี้ฐานใช่ไหมเอากลับบ้าน
อย่างนี้
มันเป็นต้นทุนของออฟไงถ้าเป็นแบบเรานั้นจริงๆงั้นเราไม่สามารถหาตัวที่เป็นกำไรขนาดนี้ได้
ไม่เอาได้แหละแต่ว่าผมเอากลับบ้านสักนิดหนึ่งแล้วกัน
ถ้าเกิดมันเป็น
โห
เราไม่สามารถทำกำไรตัวนี้ได้
คุณพี่
ก็พูดอยู่นี่ไง
ในราคารถนะ
ว่าถ้าเราซื้อเองนั้น
น้อยเกิน โหล
มันไม่สามารถที่จะทำกำไรได้
มันน้อยไป
เรื่องหัวนี่
เอ๊ะ
เซลดีไม่ติดเลยจ้ะ สามีออกรถใหม่ให้เลยอ่ะ เซลมันดิ
อย่าบอกนะว่าไบโอม
ได้กี้ก่อนเลย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ นึกว่าไบโอมน้ำแข็ง
ไม่ก็กี้ใหม่นี่เลย ปากกี้รถเครื่องโย
<laughs> ผมคิดอย่างนั้นไง
หรือมันจอดหลังร้านกุลาว
ฉันก็ว่าอยู่นี่ เนี่ยเธอเชื่อตามมันเอาไว้ขับมานี่อะไรบางทีนะเพราะบางทีทีมันเที่ยวตากฝนตากอะไรอยู่ งั้นมันเป็นรถไฟฟ้าเลยใช่ไหม หลานว่าอะไรเราไม่ถึงอะไรเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ไปทุกร้านเลย
ไม่เจอเลย มันไปไหนหมดเนี่ย
ของ
หมู่บ้านเนี่ยฮัลโหลหายไปไหนหมด
เอา มันเป็นเช่นนั้นแหละพี่
เหลือแต่หมูยอแล้วเหรอ โอ้
จริงนะถ้าเราเจอลูกค้าผู้ใหญ่หลายคนเขาก็พูดเหมือน เราว่าเออหนอพ้นพันเหรียญ
ไม่เจอเลยครับผม
วันนี้พ้นว่ะบางคนก็พูดอย่างนี้เลยนะ ถ้าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยอ่ะเขาก็จะบอกว่าเออพันเหรียญ
โชคดีเล่นในนี้สามารถปล่อยมือแบบ
เหมือนละไม้สงเคราะห์
มือหมุนจอได้สักนิดอ่ะ
ละไม้สงเคราะห์นี่อยู่เมื่อกี้มันบอกว่าตรงไหนแล้ววะ
มัน ง่ายๆมันเล่นสบายครับ เวลาเชื่อมเมาส์กับแป้นพิมพ์อ่ะมันเล่นสบายมาก เพราะเวลาจะสร้างอะไรมันสร้างง่ายไง เนี่ยมันอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะแบบ
งงว่า
เร็วอ่ะนะครับผม
เขาเป็นร้านอะไรที่ เขาจ้างพม่าไว้ตั้ง5 คน เนี่ย
เนี่ยพอวิ่งเยอะๆเนี่ยพอวิ่งเยอะๆมันจะกระตุกเนี่ย
ร้านแค่นี้ แล้วมันน้องผู้หญิงที่เขาบอกว่านี่งานจ้าง
ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไรสักทีนั้น โคตรน่าเบื่อเลย
ทรงไม่น่าขายเลยแบบนี้แต่ว่า นี่ ทรงไม่น่าขายเลยดูแบบ
โอ้ย
เอาเรื่องนะ
โอเค โอ้ดูไปดูมาก็ใหญ่นะเนี่ย อันนี้เป็นน้ำโอเค
ยิงเออยิง
พ่ออย่าเพิ่งมา
ไปทุกเวทเลย
คุณเซนมัน ความมั่นคงที่
เป็นติดเจ้เลยว่ะ
กระดึบกระดึบ
น้ำมัน นะแบบ
สักครู่นะครับ ปรับจอแบบนึง โอเค แต่จะเชื่อนะครับ ไม่เจอเลยเนาะ
โอ้นะว่าไอ้ยามึงนะวะ
ทำอะไรอะลูก ประมาณนั้น
นี่ก็ยากพ่ออยู่เลยเอว
เล่นเกมอยู่ <laughs>
เอาเลย มันยิงยากเขาไปเลยลูกนะวะ
หยอกหยอกครับผมหยอกหยอก
เกมเครื่องบินนะพอ
พ่อแล้วลูกต้องไปอยู่ประเทศไหนอันนี้
ไปนอนบ้านคุณเจนก่อนลูก
วุ้นเส้นก็ไม่ให้มันอยู่ไง เนี่ยมันเหมือนเขาแบล็กเม
ทาน
ย์เรื่องความมั่นคงของประเทศเลยนะพี่
จริงๆเราน่าจะเปิดช้างก่อนนะ ถ้าพูดถึง
ทานหวานเจี๊ยบ
ไหนๆก็ไหนๆนะ
ผมก็แปลกใจอยู่ตั้งนานแล้วว่าทำไมคนเนี่ยเขาต่อแป้นพิมพ์ต่อเมาส์ทำไมเขาคลิกได้ไกลจัง
ไม่ต้องรอเขาตัดออกก่อนเลย
ตอนนี้ผมได้รู้ละ โอ้โห เหมือนเบลเริ่มเลย เหมือนเบลเริ่มเลย อย่า
คนเรียกร้องว่าให้ยุบรัฐประหารด่วนเลย
หาลงไปนะครับ
ก่อนที่จะเสีย <laughs> แค่เสียประเทศ นายกคนชิงยุบสภาเขาบอกและลาออก
ตอนนี้เราต้องเตรียมอุปกรณ์สำหรับการไปฆ่าไอ้พวก
ถ้าไม่อยากเดือดร้อน
ตัวในนรกนะครับ เพื่อแย่งชิงเพชรมาเนาะ
หมดยังหมดยัง
ไม่มีวี่แววหมู่บ้านเลย
ส้นที่อารมณ์เนลาเลยล่ะ แต่ว่านางวัวเลยแล้ววะอีโง่
ง่าว นี่มันพามาส่งขั้น มันได้ค่าผ่อนรถเดือนนี้แล้ว ไอ้คนนี้ โยกเป็น
มันเคลียร์ลูกค้านะมันคุยนะ
ตัว
มันไม่ใช่มายืนเงียบ
Where are you หมู่บ้าน Where are you โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนถึงกันเลยดีกว่านะครับ ไป
เสื้อถูกเรื่องเหรอ
โอเคครับตอนนี้เรากลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เออเสื้อถูกเรื่องเลยวะ
โอ้โห ผมบอกเลยเดินทางโคตรไกลอะนะครับ <sighs> กว่าจะถึง นี่หมู่บ้าน คือผมไปเดินสำรวจมานะครับ มันไม่เจอเลยนะ ไม่รู้มันเป็นบ้าอะไรเหมือนกันนะครับ มันไม่เจอ โอเค ตอนนี้ก็วันที่18นะครับ ช่วงค่ำแล้วเนาะ เหนื่อยปะ สวัสดีโกเลม อ้อ ลืมไปเราอยู่ในโหมด Peaceful นี่เนาะ โอเค
พี่ช่วยคุยกับลูกค้าให้หน่อย
นอนไม่ได้นะครับ คือผมใช้เวลาเดินทางมาที่เนี่ย โอ้ สวัสดีครับคุณชาวบ้าน ฮ่า อะไรอ่ะ ไม่น่าใช่นะครับผม คือกดคุยกับชาวบ้านไม่ได้ ว้าว
ของพี่ที่ทักมาในเพจไหมคะอ๋อโอเคพี่คุยกับแฟนหนูได้เลยนะ
เงี้ยเงี้ยเงี้ย โอเค ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเรามาเริ่มทำปฏิบัติการ ความ คลิปนะครับ แล้วก็มันหายไปเนาะ <laughs> ของหมู่บ้านวิลเลจเจอร์กันดีกว่านะครับผม โอ้นี่บรรลักษ์ แล้วมันต้องกดค้างหรือเปล่า ไม่ได้เหมือนกัน โอเค เรามาเริ่มปฏิบัติการกัน part หน้าดีกว่านะครับว่า หมู่บ้านนี้จะโดนผมใช้งานไปหนักแค่ไหนนะครับ เจอกันใหม่ใน part หน้าครับ เดี๋ยวจะได้รู้